สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูฝนในรายวิชาประวัติศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การศึกษาประวัติศาสตร์ และวิธีการทางประวัติศาสตร์ เด็กสามารถเปิดหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ หน้าที่ สิบแปด ตามคุณครูได้เลย สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ เราจะแบ่งได้ออกเป็น หก ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการกำหนดประเด็นการศึกษา สอง การรวบรวมหลักฐาน สาม การคัดเลือกหลักฐาน สี่ การวิเคราะห์ตีความประเมินหลักฐาน ห้า การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของหลักฐาน และอันสุดท้ายนะคะก็คือการนำเสนอข้อเท็จจริง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ละหัวข้อนั้นเป็นอย่างไร
เรื่อง วิธีการทางประวัติศาสตร์ สวัสดีครับ พบกับครูปัญญาอีกแล้วนะครับ ในบทเรียนนี้ครูปัญญาจะพานักเรียนไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ นักเรียนจะได้นำวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปใช้ศึกษาในเรื่องที่นักเรียนสนใจได้อย่างถูกวิธี เพื่อที่จะได้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เป็นความจริงและชัดเจนมากที่สุดครับ พร้อมแล้วไปศึกษากันได้เลยครับ เรื่องราวและเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญและเกี่ยวเนื่องกับผู้คนในสังคมสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์และเหตุการณ์ที่สำคัญต่างๆจะช่วยให้มีความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับภูมิหลัง ความเป็นมาและพัฒนาการของสังคมมากขึ้นเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นความจริงจึงต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เป็นแนวทางในการศึกษาครับนักเรียน แต่ก่อนอื่นครูปัญญาขออธิบายเกี่ยวกับ ความหมายและความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์และขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ให้นักเรียนได้ทราบกันก่อนนะครับ ความหมายและความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์วิธีการทางประวัติศาสตร์หมายถึง วิธีการแสวงหาข้อเท็จจริงในอดีตของสังคมมนุษย์อย่างเป็นระบบพื้นฐานของความเป็นเหตุเป็นผลที่เชื่อถือได้จากการศึกษาวิเคราะห์เอกสารหรือหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรเป็นหลักและศึกษาจากหลักฐานประเภทอื่นๆประกอบ ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ประกอบด้วยห้าขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การกำหนดปัญหาหรือประเด็นที่จะศึกษา สอง การค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สาม การวิเคราะห์ตรวจสอบและประเมินคุณค่าของหลักฐาน สี่ การตีความและสังเคราะห์ข้อเท็จจริงจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลาย และ ห้า การนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบได้อย่างมีเหตุผล เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดปัญหาหรือประเด็นที่จะศึกษา โดยกำหนดหัวข้อที่เราสนใจ หรือเหตุการณ์ที่เราสงสัยนั่นเอง ในบทเรียนนี้ครูปัญญาจะเลือกกำหนดหัวข้อ ประเพณีเห่เรือ ครูปัญญาเคยได้ยินมาว่า ประเพณีเห่เรือเป็นประเพณีใหม่ที่เกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ แต่ก็ยังมีข้อโต้แย้งว่าประเพณีเห่เรือนั้นได้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ครูปัญญาเลยกำหนดหัวข้อนี้เป็นตัวอย่างในการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการสืบค้นข้อมูลครับ เมื่อเรากำหนดหัวข้อแล้ว ต่อไปก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สอง การค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นักเรียนสามารถค้นคว้าข้อมูลได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต ห้องสมุด หรือสอบถามจากคนในสมัยก่อนก็ได้ครับ ครูปัญญาก็ได้ศึกษาเรื่องประเพณีเห่เรือจากเว็บไซต์ของหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ซึ่งในหนังสือมีการกล่าวถึงความเป็นมาของการเห่เรือตั้งแต่สมัยอยุธยาไว้ว่า มีการปรากฏหลักฐานการเห่เรือในวรรณกรรมเรื่องลิลิตยวนพ่าย ซึ่งได้บรรยายถึงการยกกระบวนพยุหยาตราทัพของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและประเพณีเห่เรือได้เกิดขึ้นอีกครั้งในสมัยรัตนโกสินทร์ครับนักเรียน ในสมัยรัตนโกสินทร์มีวรรณคดีที่ได้กล่าวถึงกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคคือลิลิตพยุหยาตราเพชรพวง นิพนธ์โดยเจ้าพระยาพระคลังหน ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หลังจากนั้นการจัดกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคก็ห่างหายไปนานถึง สามสิบ ปี เนื่องจากเป็นพระราชพิธีใหญ่และสิ้นเปลืองงบประมาณ ประกอบกับเรือพระราชพิธีหลายลำชำรุดและเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา จวบจนรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ฟื้นฟูจารีตประเพณีการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน โดยกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคขึ้นใหม่ใช้บทเห่เรือของเก่าและที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อใช้ในโอกาสสำคัญครับบทเห่เรือในปัจจุบันจึงมีหลายบทซึ่งแสดงให้เห็นประวัติศาสตร์และพัฒนาการของบทเห่เรือได้เป็นอย่างดี หลังจากที่ได้ค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลแล้วต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สาม การวิเคราะห์ ตรวจสอบ และประเมินคุณค่าของหลักฐาน ขั้นตอนนี้ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญเพราะเรารวบรวมเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์และตรวจสอบหลักฐานนักประวัติศาสตร์ต้องใช้เหตุผลเป็นแนวทางในการตีความเพื่อนำไปสู่การค้นพบข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง ครูปัญญาก็ได้ค้นคว้าหาหลักฐานทางอินเทอร์เน็ตเพื่อตรวจสอบว่าบทเห่เรือในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ปรากฏหลักฐานหรือไม่และครูปัญญาก็ได้ข้อมูลหนังสือลิลิตยวนพ่ายในสมัยอยุธยาและบทเห่เรือเพชรพวงในสมัยรัตนโกสินทร์นอกจากนี้ในสมัยรัตนโกสินทร์ยังมีบทเห่เรือที่ใช้เห่เรือเล่นและบทเห่เรือหลวงโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ด้วยครับ ขั้นตอนที่สี่การตีความและสังเคราะห์ข้อเท็จจริงจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลายคือการรวบรวมข้อเท็จจริงข้อสนเทศที่น่าเชื่อถือจากหลักฐานแต่ละชิ้นที่ได้มาเพื่อจะตีความหลักฐานซึ่งจะต้องเข้าใจในหลักฐานที่รวบรวมมาด้วยใจเป็นกลางไม่มุ่งหาข้อเท็จจริงมาสนับสนุนข้อสรุปหรือข้อสมมติฐานที่ตนเองคิดว่าควรจะเป็นความจริงการตีความผู้ศึกษาอดีตควรศึกษาข้อมูลรอบด้านไตร่ตรองความรอบคอบบางเรื่องอาจจะต้องพิจารณาองค์ประกอบต่างๆขั้นตอนที่ห้าการนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบได้อย่างมีเหตุผล ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นการเลือกสรรข้อสนเทศจากการประมวลความรู้ที่ได้จากการตีความและการสังเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่รวบรวมมาได้ทั้งหมดมาอธิบายประเด็นที่ศึกษาที่ตั้งไว้ในขั้นตอนแรกว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเหตุการณ์มีการคลี่คลายหรือเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างโดยการเรียบเรียงข้อมูลและนำเสนอข้อมูลประเด็นการศึกษาที่ได้ตั้งไว้มาจัดเป็น งานนิทรรศการประเพณีเห่เรือ การแสดงละคร การอภิปรายหัวข้อประเพณีเห่เรือ หรือจัดทำเป็นสื่อวิดิทัศน์การเล่าเรื่องความเป็นมาของประเพณีเห่เรือที่ครูปัญญาได้ตั้งประเด็นการศึกษาไว้นะครับนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนทั้งหมดก็เป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์และตัวอย่างการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์โดยใช้หลักวิธีการทางประวัติศาสตร์หวังว่านักเรียนคงเข้าใจและสามารถนำวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในหัวข้อที่นักเรียนสนใจได้นะครับ สวัสดีครับ
คุณครูก็มีใบงานมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆวิเคราะห์ข้อความที่กำหนดว่าอยู่ในขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์ในข้อไหนนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆเขียนคำตอบลงไปนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ แนวทางในการค้นหาคำตอบอย่างมีเหตุผลนะคะ ก็คืออยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเอง ก็คือเด็กๆก็ตอบลงไปได้ว่าการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา ข้อที่สี่นะคะ ตอบคำถามตามที่วางไว้นะคะ ก็คืออยู่ในขั้นตอนอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือการวิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วก็จัดหมวดหมู่นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ คุณครูก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะ